ตามกำหนดเจ็ดวัน
เมื่อถึงกำหนดสมรสวันนี้
ไป
ความรักที่มี ยึดมั่น
เฮขันหมากกัน
เพราะใจแน่นหนัก รักมานาน มาถึงวัน ละเวย บอกเพื่อนหน้าฟ้า
ว่าอะไร
อย่ามัวพูดปล่อย
มีอะไรเพื่อนมีอะไร
โหให้ อร่อยไปเลย
โอ้ มันโหนี่มันมีหลายโหนะไม่ต้อง มันขึ้นอยู่ว่ามึงจะเอาโหยังไงมีโหไม่ยายก็มี
เฮ้ยจริงเหรอเอาผมไม่ยายไงวะ
มี โห มายายตายไปสามปีไม่มีเงินเผาผีแมลงวันตอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เอาโหแม่ยายได้ไหมวะ
เอ้มึงมีเรื่องมาก
เอาโหธรรมดาดีกว่า
โอ้ ยโอ้ย
ไป ไปด้วยกันเดี๋ยวมึงคอยโหยกูนะ
เออมึงร้องเลย
ขันหมากมาแล
เออ้
ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วแม่แก้วรับด้วย
ไปเพื่อน
วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร พอเลย
โอ้ย
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้ว
เอ้ย
มาแล้วแม่แก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
โอ้ย ไป
อ้าวขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วแม่แก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่ชุดอะไร
เออ โอ้ย
อ้าวขันหมากมาแล้ว
โอ้ยชิบหาย มึงจะไปหรือยังเนี่ย
ก็กูต้องร้องแห่ขันหมากไหมเล่า
มึงไปสักทีไอ้เวรจะมาจะมาเฮียเขารอแทงมึงนะ
กูต้องร้องเพลงนี้อยู่แล้วว่าขันหมากมาแล้วไง
จะลำก็ลำเออลำกันไปตอนหน้าตอนหลังก็ว่ากันไป
อันนั้นลำลำตอนหน้าตอนหลังนะ
เออเอาร้องเลย
เออ
โอ้ย ชมการลำครับเฮ้ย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 
ขันหมากมาแล
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
วขันหมากมาแล้ว
เออ
มาแล้วแม่แก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ต้องอย่างนี้ดิวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขันหมากมาแล
เฮ้ย้เฮ้ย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 
วขันหมากมาแล้ว มาแล้วแม่แก้วรับด้วยวันนี้คนสวย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชะ
ชุดอะไร
เออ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 
เออทำไม
ไป ไป ไอ้จังไร
ขอโทษ
หมดเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้อ้าวกูลำเพลินนะดิ
ลำเฮียนะแขกกระมังมาวางไว้ทำไมเนี่ย
เอาดักแมลงเอาไว้ไง
แมลงเฮียผีมีสักตัวไหมเนี่ย
มันต้องดักแมลงเดี๋ยวเล่นเล่นไปแมลงเข้าคงเข้าคอลิเกหมด
แล้วหมดแล้วกูโอ้โห
ทำไงอ่ะ
ชิบหายเปียกทั้งเขื่อนข้างในเลย
มึงก็ไปอย่างนี้เลยไม่เป็นไรหรอก
มึงจะไปยังไงอย่างนี้ไอ้บ้า
นี่โสนี่
ก็ใครมาวางไว้ล่ะโส
แมลง
อะไร
แมลงมันเยอะ
มึงมองตรงไหนมันมีแรงโส แมลงตรงไหนมันมีแมลงตรงไหนไอ้เหี้ยเคี้ยวไปกระทบมากแล้วตาลายกันมึงอะ
ทีแรกมันมีแมลงพอน้ำมาวางแล้วแมลงมันรู้มันกลับไปหมด
เออแมลงมันรู้เห็นไหมลุงโสยังรู้เลย
เอาออกไปเลย เฮ้ยพี่ เอาหนึ่งมุกเห็นจะหา เห็นจะหา
นี่คนบ้าผมเลยนะเนี่ย
มึงไม่คิดจะว่าตัวเองเป็นแก่แล้วชิบหายได้เอามาพายัดหา ไป
มามาไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลย
ไปยังไงต้องพาไปกูเปลี่ยนเลย
จะเปลี่ยนผ้าเหรอ
เออ
ขอโทษจะไปใครจะไปรู้ล่ะมา
นี่ครับเวนมึงจะไปไหนตรงนี้สิเดี๋ยวคนเขาเห็น
ฮะ
ฮ่า
สองปิดครับดึงกางเกง ดึงกางเกงออกครับ
เฮ้ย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  ไอ้โน่โอ้โห ไอ้เด็กจังไร
แม่ก็แม่ส่งซิกกูเรียกอ่ะ
ส่งมึงจะไปคุยทำไมล่ะเรา มันใช้เวลามึงไปคุยกับแม่เขาไหมน่ะ
ก็เห็นเขาจะยิกหน้านึกว่าจะให้รางวัล
แล้วกูลืมบอกไปเนี่ย
อ่ะ
วันนี้กูใส่กางเกงในเมียกูมา เออมันเป็นจีสติง
มึงนี่ น้องๆหนูๆดูอยู่อ่ะ
จีสติงใครก็ใส่กันทั้งนั้นไรโน่มึงเดือดร้อนอะไรเป็นไงเป็นไง
ตัว
ไม่หาต้องเอาแบบนี้ พวกแกน่ะชอบทางสกปรกฉันรู้ กูไปอย่างนี้แหละ
แม่เริ่มทำตัวไปอย่างนี้เลย
ไปเลย
ขันหมากมาแล้วขันหมาก
นี่ เจอพ่อปะ พอแล้วนี่ กูไหวอะไรเหี้ยกูโห่แสบพอหมดแล้วมึงไปเลยกูจะลำแล้ว
แล้วมึงลำหน้าต่อตาม
อีหนูออกมานี่ลูก อีหนู มาลูกมาลูกมากูเตรียมกองขันหมากไว้ให้มึงแล้ว
เฮ้ยจะบอกนะนี่มึงเฮ้ยเตรียมน้องๆน้องๆมากันหมดเลยเหรอเนี่ย
นี่แหละกูเหมามาเลย
จากไหนเนี่ย
นี่ตรงสี่แยกเสนาเนี่ยนั่งกันเต็มตู้เลยกูเอามาก่อน อีหนู
นี่น้องๆข้างบ้านทั้งนั้นเลย
พวกเองลำนำหน้าไปลูกพวกเราเรื่องตามหลังโอ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ย
เฮ้ยลำดีๆนะมึงอ่ะ
เฮ้ย
พ่อจ๋าแม่จ๋า มางานแต่งขวัญนะ วันนี้ขวัญจะมีความสุขแล้วนะแม่นะ
ขันหมากก็เดินทางสู่บ้านเจ้าสาวเพื่อตามคำขอ
ดีใจจังเลย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห มีแต่คนสวยๆกันเลยอ่ะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ต้องเป็นกองขันหมากแน่เลยโอ้โห เฮ้ย ขวัญ เฮ้ยขวัญ
หิวขนมให้มันดีๆ เอาเฮ้ย หกหมดแล้วเนี่ยมึงนี่ ไปแล้ว
ไปบ้านพิมพ์ใจ พิมพ์ใจ พิมพ์ใจ
รู้ว่าขันหมากนั้นไปบ้านพิมพ์ใจ เขาต้องกลายเป็นคนผิดหวังจากความหวังว่าเจ็ดวันจะไปสู่ขอ
พิมพ์ใจ เสียงเขา ได้ฟัง วังเวง สิ้นหวังแล้ว รักเรา ต้องเศร้า มอง เห็น ขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน้อง ชะเง้อมอง อนา แทบขาด ใจ พิมพ์ใจ
ด้วยความเสียใจที่เขาเองนั้นต้องผิดหวัง
พิมพ์ใจ พิมพ์ใจ
โอ้ โห ชมครับ ย้อนกลับเพื่อองค์กฤษดาครับพร้อมด้วยตะกองดาว อาคมคงคา
ขอเดชะท่านพ่อ เสียงกลองขันหมากกำลังแห่มาแล้วพุทธเจ้าค่ะ ไม่รู้เป็นของใครกัน ขบวนมาถึงนู่นแล้วพระเจ้าค่ะ โอ้โห มีแต่สวยๆกันทั้งนั้นเลย โอ้โห
ของขันหมากใหญ่โตดีเว้ย
โอ้ ยโอ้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 ย เอาเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้โลกนี่วะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น้อง ขวัญ
เฮ้ย ยิบหายจะทำตามทำไมเนี่ย
ไอ้โด้งไอ้ขวัญตามมันไป
รับด้วยเก้า
เมื่อเห็นกองขันหมากผ่านหน้าไปกฤษดาก็
โอ้ย
เสียงโอย ขันหมากมาแล้วมาแล้วนะคะคุณพี่น้องอยู่ทางนี้รอพี่แห่มาเห็นพี่น้องจะตกตะลึงเพราะน้องนึกไม่ถึงว่าขันหมากจะมาเมื่อที่แรกจะชวนนี้ในที่กลับวันที่มาคิดรวมวิวาต้องอย่างนี้สิทูลหัวต้องอย่างนี้สิทูลหัวให้เขาลือกันทั่วไม่ต้องกลัวขายหน้าที่ทำตามประเพณีสมกับศักดิ์ศรีคนพระเจ้าบูชา รักน้องพี่ต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ต้องสู้สินะ เรือรบจำนองทองไม่ไปในเสียหรอกนะพี่จ๋าจ่ายไปเถอะคือหัวของน้องประตูเงินประตูทองคอยอยู่ข้างหน้ารีบจ่ายให้เสร็จไปแล้วต้องตัวกลับบังลายไม่ใหญ่พอตาแล้วสองเราจะได้ร่วมวิวาห์แล้วสองเราจะได้ร่วมวิวาห์นั่งประนมมือรอรับคำสั่งหักทอง คุณแม่สวยมากเลยนะคะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมบอกแล้ว
ขันหมากมันต้องยิ่งใหญ่แบบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ อ้าว
แล้วมึงทิ้งทำไมเนี่ย
กูโมดีใจ
เลิกมาแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ออกไปต้อนรับขันหมากก่อน มาแล้วล่ะค่ะขันหมาก
แม่ยายมึงนี่ตอเหลขั้นสูงสุดเลยนะ
สมดุลไง
ขั้นสูงสุดเลยนะแม่ยายมึงอะ
สวัสดีขันหมาก
สวัสสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้โยกไอ้เด็กเป็ดมาทำไมเนี่ยฮะฮะงานมงคลเนี่ยมึงเข้ามาเนี่ยไม่งานเขาอัปมงคลรู้ตัวมั้งไหม
อ่ะประมงคลก็เดี๋ยวมึงพูดได้อีบานนี่งานแต่งลูกแท้ๆมึงจะมาโวกโวกไปด่าเลยกูเนี่ยฮะ
นี่ แล้วมึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ย
กูขนขันหมากมาเงินทองอยู่กูหมดมึงจะเอาไหม
จริง
แหกปากแหกคอเข้าไป
วันนี้กูพักยกกับมึงไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวรอให้เสร็จเรื่องงานแต่งลูกกูเมื่อไหร่กูเอาเรื่องมึงที่หลัง ยก
มาเนี่ยมาขนม มาไป
ขนมอะไรคะ
ขนมการพนัน
ขนมอะไรวะขนมการพนัน
ขนมไพ่
อันนี้แม่ชอ
โอ้โห
บ
แม่ยายมึงนี่เข้าขั้นรุนแรง
ไหนมีขนมอะไรอีกคะ
คนไทยนิยมสังคมรังเกียจ
ขนมบ้าอะไรคนไทยนิยมสังคมรังเกียจ
กะหรี่พับ
อันนี้แม่ชอบเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บไปไป อันไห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 น
หญิงลีหยีเหม็น
อะไรมึงเนี่ย
หญิงลี
หญิงลีอะไรนะ
หญิงลีหยีเหม็นมึงฟังให้หมดก่อน
อ่า
หญิงลีหยีเหม็น
แล้วคุณจะย้อนคำพูดมึงได้ไหมถ้าคุณพูดจังไรเลยนะ
เอา ซีดีของหญิงลีแล้วก็ลูกหยีแล้วก็ลูกเหม็นมาไง
อ๋อ
เออ
เอาไปลูกมาอันนี้แม่ชอบ ขนมอะไรคะ
เป็นหยีหญิงลี
ทำไมมันเหม็นอยู่อย่างเดียวเลยมันไม่มีอะไรหอมๆมาเลยเล่า
หยอกหยอกหยอก
เอ อ
เอ๊ะ
ขนมอะไรจ๊ะ
กินแล้วหายเสียด
อะไรขนมอะไรกินแล้วหายเสี้ยน
มากระพู
อันนี้แม่ก็ชอ
ไม่ชอบเยอะจังวะ
บเก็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 บไปเก็บเข้าไป เก็บเข้าไป ขนมอะไรจ๊ะ
อย่างสุดท้ายแล้ว
อย่างสุดท้ายขนมอะไรจ๊ะ
หำชุบแป้งทอด
อันนี้แม่เก็บไว้เอง
โอ้ยเฮีย แกจะตายหาได้ยังชอบอีก
ผัวตายหลายปีแล้วก็เหงาเหงาอ่ะ
ไปไปไปเฮ้ย
อ้าวเก็บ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 
นี่มารับเจ้าบ่าวมารับเจ้าบ่าวไป ไปไปไป
มามามาลูกมาโอ้ยขอบพระคุณโอ้ยสวัสดีสวัสดีลูก
โอ้ยขันหมากใหญ่โตมากเลย
มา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 
เนี่ย เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปพักผ่อนไปแม่ไป
ฮะ
ให้ไปพักผ่อนก่อนรอให้แขกมาเดี๋ยวหน้ามันจืดหมด
โอ้ ย อ๋ออ๋อเออใช่ไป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 เตรียมเนื้อเตรียมตัวดูความเรียบร้อยกันก่อน
เออ
องค์กฤษดาเสด็จแล้ว
ให้เรียบร้อย ไปไปไป
ไปไปไป กราบเรียนเชิญแขกผู้เกียรติ
เรียบร้อย
องค์กฤษดาเสด็จ
ที่เดินทางมาถึง